God put all of our sin, all of our curse, all of our judgment upon Jesus Christ.
บนกางเขนนั้นพระเจ้าได้ใส่ความบาปของเราคำสาปแช่งการพิพากษาสิ่งเลวร้ายทั้งหมดไปไว้ที่พระเยซูคริสต์
And today we are forgiven and we stand under the favor of God.
และวันนี้เราจึงได้รับการอภัยเราอยู่ในตำแหน่งแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Now, some of you have been following our ministry for many years.
บางคนเองก็ได้ติดตามภารกิจรับใช้ของเรามานานหลายปี แล้ว
And so we want to thank you for trusting in our ministry.
เราอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับภารกิจรับใช้แห่งนี้
And I know that many of you are praying for us, supporting us.
ผมรู้ว่าหลายๆคนเองก็ให้การสนับสนุนกับเราแล้วก็หลายๆคนก็ได้อธิษฐานเผื่อเราเสมอ
And we want to thank you for that.
เราอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะ ครับ
You know, also one way you can encourage us and the team who work behind the scene
และอย่างหนึ่งที่คุณสามารถจะเป็นกำลังใจให้กับเราได้แล้วก็รวมไปถึงทีมงานของเราด้วย
is to share your testimony of how this teaching ministry has impacted and helped your life.
คือโดยการเล่าให้เราฟังว่าในภารกิจรับใช้แห่งนี้เนี่ยได้ส่งผลกระทบที่ดีต่อชีวิตของคุณอย่างไร บ้าง
You know, you can share it in the comment section under the, underneath this video,
คุณอาจจะเขียนเข้ามาในช่องคอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้ก็ได้
or you can email us.
หรือว่าจะอีเมลมาหาเราก็ได้นะ ครับ
You know, we would love to hear what God is doing in your life and through your life.
เราเองก็อยากจะได้ยินเหมือนกันว่าทุกวันนี้พระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณแล้วก็ทำงานผ่านชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง
And every time you join us to watch these videos,
ทุกครั้งที่คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกับเรา
don't forget to share with your loved ones.
อย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรู้จักและคนที่คุณรักด้วย
You know, there's never a wrong time to share the Word of God with people.
เพราะว่าการที่เราแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับผู้คนนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเสมอ
You never know, one word from God can shift their mindset and change their life.
เพราะแค่ถ้อยคำของพระเจ้าคำคำเดียวเนี่ยบางครั้งก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาได้ใหม่ เลย
You know, that's how powerful the Word of God is.
ถ้อยคำของพระเจ้านั้นมีพลังมหาศาลมาก
So today we will look at the book of Hebrews.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูจากในหนังสือฮีบรูด้วย กัน
We'll look at chapter ten, verse one.
เราจะมาดูในบทที่สิบข้อที่หนึ่ง
For the law, having a shadow of the good things to come, and not the very image of the things, can never with these same sacrifices, which they offer continually year by year, make those who approach perfect.
โดยเหตุที่ธรรมบัญญัติเป็นแต่เพียงเงาของสิ่งประเสริฐที่จะมาในภายหลังไม่ใช่ตัวจริงเครื่องบูชาที่เขาถวายทุกปีเสมอมาตามธรรมบัญญัตินั้นจึงไม่สามารถทำให้ผู้ที่เข้าเฝ้านั้นไร้ข้อตำหนิได้
You know, when the scripture here is uh, says the law, it's talking about the Old Testament law.
เพราะในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ที่ใช้คำว่าธรรมบัญญัตินั้นเขาเป็นการอ้างถึงธรรมบัญญัติในพันธสัญญา เดิม
You know, which includes all the sacrifices, the ceremonies, the festival that was instituted under the law.
ซึ่งก็รวมไปถึงการถวายเครื่องบูชาการทำพิธีต่างๆเทศกาลต่างๆที่ถูกกำหนดเอาไว้ภายใต้ธรรมบัญญัติ นั้น
And so this is not just talking about the, the Ten Commandments.
ตรงนี้คำว่าธรรมบัญญัติตรงนี้ไม่ได้พูดถึงแค่บัญญัติสิบประการ เท่านั้น
You know, whatever God instituted under the law was a shadow, the Bible here says, was a shadow of the good things to come.
และอะไรก็ตามที่พระเจ้าได้ได้กำหนดเอาไว้ว่านี่จะต้องเป็นพิธีปฏิบัติภายใต้ธรรมบัญญัติเนี่ยมันก็เป็นแค่เงาสะท้อนเท่านั้นเป็นเงาสะท้อนถึงสิ่งที่จะมาในภายหลัง
You know, it was pointing them, these things were pointing them to what Christ would one day come and do for all of, uh, all of mankind.
เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยจะเสด็จมาและพระองค์ก็จะกระทำสิ่งนี้ให้กับมวลมนุษย์ทุกคนเลย
You know, when you look at a shadow, you can, you can have some idea, but you cannot understand the details or see the details.
เพราะเมื่อคุณมองดูสิ่งที่มันเป็นเงาเนี่ยเราก็อาจจะบอกได้แค่ผิวเผินเราไม่สามารถที่จะระบุถึงรายละเอียดได้ว่ามันเป็นยังไง
You know, so people under the law, they did not have a full, clear picture of redemption.
ผู้คนที่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัตินั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกถึงการไถ่อย่างละเอียดได้
But God was using all these things to point them to what Christ would come and do, which is the good things to come that this scripture is talking about.
และพระเจ้าก็ได้ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อจะเป็นการบอกให้รู้ว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาและทำให้กับเรานั้นเป็นยังไงซึ่งก็เหมือนกับสิ่งที่ข้อนี้ได้พูดไว้ว่าสิ่งประเสริฐที่จะมาในภายหลังนั้น
You know, you see how God was preparing the world for the coming of Jesus Christ.
เห็นไหมว่าพระเจ้าได้เตรียมคนทั้งโลกเพื่อที่จะให้เหมือนต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์
You know, by instituting these sacrifices, these ceremonies, these festivals under the law,
ภายที่ภายใต้สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ใต้ธรรมบัญญัตินี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเทศกาลเป็นพิธีกรรมอะไรต่างๆ
He was showing them the shadow of redemption.
พระองค์กำลังเปิดเผยให้เขาได้เห็นถึงสิ่งที่เป็นเงาของการไถ่
And, you know, here it's, it's very interesting. It says here, the shadow of good things to come.
ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากได้บอกว่าเป็นเพียงแค่เงาของสิ่งประเสริฐที่จะมาในภายหลัง
You know, for us, we live on the other side of this redemption.
แต่สำหรับเราตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ในการไถ่อีกด้านหนึ่ง
You know, they were looking forward to the good things that were coming.
คือคนที่อยู่ภายใต้พันธสัญญาเดิมเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าได้เห็นลางๆแหละของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในภายหลัง
But now we can enjoy the good things that has already come through Jesus Christ.
แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้มีชีวิตอยู่ภายใต้สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้ดำเนินชีวิตอยู่ในของจริงเลย
So which means that everything Jesus has done for us in redemption are good things for us.
นั่นหมายความว่าทุกสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้กับเราในการไถ่นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ เรา
You know, the goodness of God has been demonstrated to us through the redemptive work of Christ.
ความดีของพระเจ้าที่มีต่อเราก็ได้สำแดงออกมาแล้วโดยผ่านทางการไถ่ของพระเยซูคริสต์
Now, these good things have been given to us.
สิ่งดีๆเหล่านี้ที่พระเจ้าได้ให้กับเรา
You know, let's look at the law a little bit, the Old Testament.
ให้เรามาดูเรื่องของธรรมบัญญัติซึ่งอยู่ในพันธสัญญาเดิมสักนิดหนึ่ง
They had animal sacrifices
เขาก็จะมีการถวายสัตวบูชา
for the temporary covering of their sin, which was just about, about one year.
เพื่อเป็นการปกปิดความบาปของเขาเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นซึ่งจะใช้ได้ประมาณสักหนึ่งปี
But now we have the good thing which has come already.
แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็เหมือนมีสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่ดีซึ่งเกิดขึ้นกับเราแล้ว
The blood of Jesus Christ, the perfect sacrifice, has come.
เพราะว่านั่นคือพระโลหิตพระเยซูคริสต์แล้วก็พระเยซูคริสต์เองเป็นเครื่องไถ่บูชาที่สมบูรณ์แบบให้กับเรา แล้ว
And our sins are not covered for a short period of time.
ความบาปของเราจึงไม่ได้ว่าถูกปกปิดเอาไว้แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เท่านั้น
But our sins are washed away forever and ever.
แต่ความบาปของเราได้รับการชำระล้างไปหมดสิ้นเรียบร้อยแล้วตลอดเป็นนิจนิรันดร์
You know, then you look at the presence of God, the glory of God inside the tabernacle in the Holy of Holies.
และเมื่อคุณดูถึงการทรงสถิตของพระเจ้าที่อยู่ในห้องอภิสุทธิสถานในพระพลานั้น
That was also a shadow of the good things that we are enjoying today.
นั่นก็ถือว่าเป็นเพียงเงาสะท้อนของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันก็เป็นของจริงที่เกิดขึ้นกับเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Because the presence of God has left the temple, and now through Jesus Christ, the presence of God lives in us.
เพราะการทรงสถิตของพระเจ้าได้ออกมาจากพระวิหารตรงนั้นและการทรงสถิตของพระเจ้าตรงนี้เนี่ยก็เข้ามาอยู่ภายในเราเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เรา แล้ว
You know, we see the altar of incense burning all the time inside the tabernacle.
แล้วภายในพระพลานั้นเราก็เห็นว่ามีการเผาเครื่องหอมบูชาตลอด เวลา
You know, sweet smelling aroma going up to heaven.
ซึ่งเป็นกลิ่นหอมที่หอมหวนลอยขึ้นไปสู่สวรรค์
That was a shadow of the things we're enjoying today.
ตรงนั้นก็เป็นเพียงเงาสะท้อนของของจริงที่เรากำลังชื่นชมอยู่ในวันนี้
That the sacrifice, the perfect sacrifice of Jesus Christ at the cross is a sweet smelling aroma to God.
การยอมเสียสละชีวิตของพระเยซูคริสต์บนกางเขนนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นการเผาเครื่องหอมบูชาที่ถวายแด่พระเจ้าเป็นที่พระพระเจ้าทรงพอพระทัยมาก
Jesus' obedience and sacrifice at the cross
การเชื่อฟังของพระเยซูการยอมเสียสละชีวิตของพระองค์บนกางเขนนั้น
has perfectly satisfied the righteousness and justice of God.
ได้ทำให้ ความชอบธรรมของพระเจ้าการพิพากษาของพระเจ้าเสร็จลงอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อย แล้ว
And today in Jesus Christ, we receive his righteousness.
และวันนี้ในพระเยซูคริสต์เราเองจึงได้รับความชอบธรรมของพระองค์
And because we're in Christ,
และเป็นเพราะเราอยู่ในพระคริสต์
we are also a sweet-smelling aroma to God.
เราเองก็กลายเป็นเหมือนกับเครื่องหอมบูชาที่หอมหวนถวายแด่ พระเจ้า
You know, we look at the door of the tabernacle, there was only one door to enter into the presence of God.
ถ้าเราดูตรงพระพลาก็จะมีประตูแค่บานเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปสู่การทรงสถิตของพระเจ้าด้านใน ได้
You know, we are enjoying the substance of that shadow today.
แล้วเราเองก็ตอนนี้เนี่ยได้มีชีวิตอยู่ในของจริงของเงาสะท้อนในในสมัยก่อนนั้น
Because we now know that Jesus is that door. Jesus is the only way into the presence of God.
เพราะเรารู้ดีว่าพระเยซูก็คือประตูบานนั้นและพระองค์เป็นประตูบานเดียวที่จะนำเราไปถึงการทรงสถิตของ พระเจ้า
He's the only way to salvation. He's the only way to reconciliation with our Creator.
พระองค์เป็นทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ความรอดเป็นประตูเดียวทางเดียวที่จะนำเราไปสู่การกลับคืนดีกับพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ของ เรา
You know, another detail that I want you to see from, from the law
อีกรายละเอียดหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นจากธรรมบัญญัติ
is that when the sinners bring the uh, sacrificial animal before the priest,
เพราะเมื่อคนบาปได้นำเอาสัตว์มาให้กับปุโรหิตเพื่อจะเป็นเครื่องไถ่บูชาให้กับความบาปของเขา
you know, the priest would lay their hands on the sacrificial animal and confess the sin of the sinner upon that animal.
ปุโรหิตเองก็จะเอามือวางลงไปบนสัตว์ตัวนั้นที่จะนำมาถวายเป็นเครื่องบูชาแล้วก็สารภาพความบาปของคนบาปทั้งหมดนั้นน่ะไปไว้กับสัตว์ตัว นั้น
You know, that is the that is a shadow of the substance we're enjoying today in Christ.
ตรงนี้ก็เป็นภาพสะท้อนของของจริงที่เกิดขึ้นกับเราแล้วแล้วเราเองตอนนี้เป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการกระทำตรงนั้น
On the cross, God put all of our sin, all of our curse, all of our judgment upon Jesus Christ.
บนกางเขนนั้นพระเจ้าได้ใส่ความบาปของเราคำสาปแช่งการพิพากษาสิ่งเลวร้ายทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่พระเยซูคริสต์
And today we are forgiven and we stand under the favor of God.
แล้ววันนี้เราจึงได้รับการอภัยเราอยู่ในตำแหน่งแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า
Jesus has brought all these good things to us.
เพราะพระเยซูเองได้นำสิ่งดีๆทั้งหมดเหล่านี้มาให้กับ เรา
So, brothers and sisters, it is through the finished work of Jesus that we are enjoying the goodness of God today.
พี่น้องทุกคนครับโดยผ่านทางการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์จึงทำให้เรามีโอกาสได้ชื่นชมยินดีกับสิ่งดีๆทั้งหมดของพระเจ้าในวันนี้
You know, this makes the Old Testament very interesting to us too.
และตรงนี้ก็ทำให้พันธสัญญาเดิมเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเราด้วย
Because everything in the Old Testament points to what Jesus and would come and accomplish for us.
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน พระพลาในพันธสัญญาเดิมตรงนั้นก็เป็นการชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาวันหนึ่งแล้วก็ได้ไถ่เราเรียบร้อยแล้ว
But the main point I want you to remember today is this.
แต่ว่าประเด็นหลักๆที่ผมอยากจะให้คุณจดจำไว้ในวันนี้ก็คือ
Every good thing God wanted us to enjoy,
สิ่งดีๆทั้งหมดเลยที่พระเจ้าอยากจะให้เราได้รับประโยชน์
Jesus has paid the price and has made it a reality for all of us.
พระเยซูได้จ่ายราคาและทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะรับผลประโยชน์ทั้งสิ้นเหล่านั้นได้
So always thank God for His grace
ก็ให้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์อยู่เสมอ
and enjoy His goodness every day.
และให้มีความสุขกับความดีของพระองค์ทุกๆวัน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for your Son, Jesus Christ.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์
Thank you for your generosity and love and faithfulness in giving up your Son to pay the price for us.
ขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาความใจกว้างของพระองค์ที่พระองค์ได้ยอมสละพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อจะไถ่บาปเรา
And we thank you for every good thing you have given to us through Jesus Christ.
และเราขอบคุณพระองค์สำหรับของดีๆทั้งหมดเลยที่พระองค์ได้ให้กับเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a blessed day. We will see you again soon.
ขอให้วันนี้เต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้านะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า